หมอตอนกลางคืนน่ะคนเยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลาแล้วจ้าจันทบุรีที่รักมา คุยกับเราทั้งคืนคุยรู้เรื่องมาเถอะครับ เท่าไหร่มาคุยกันผมก็ไม่รู้เกรู้แท้ถ้าอาจารย์ดูชอบก็ว่าไป ผมก็ดันด้นมานะวันนี้นัดหมอก็เลื่อนหมอไปอีก ไปดูพระก่อน นะครับตอนคุยกันนะคุยกับเราตัวตัวแต่ตัวมาถึงปั๊บ หกคน คุยไปคุยมาบอกเอาไว้ก่อนเออ ผมก็บอกไอ้พี่มันไม่สนุกนะผมขับรถมาหลายร้อยโล ถูกแพงก็คุยกันแล้วกัน ให้เขาปรึกษากันเอาเปิดผมมาล้านหนึ่ง <coughs> พระหน้าไม่มีแขนเสีย ด้านข้างอ้า ปิดตากรมหลวงชุมพร ผมต่อแปดแสนนะครับ ไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียก็ไม่เป็นไร นึกว่ามาดูไพ่เขาไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าใครซื้อดีกับผมก็เชิญ กูก็ยอมละนะ วันนี้ลูกค้ามาร้านก็มาพาร์ทเมนต์ก็จานโหนผมมาแล้วจานก็ไม่อยู่ กำเวรกูจริงๆนะ มาจับช้างไอ้เหี้ยตะกแตนบินหนีไปฝูง อืม ที่หลังนะครับมั่นใจในพระตัวเองแล้วว่าจะขายค่อยบอกนะ ถ้าไม่มั่นใจกรุณาอย่าบอกผมมาอย่างนี้นะครับ มันเสียเวลา ขับรถมาแม่งกูไม่รู้จะชนใครยางจะแตกรถจะตกทางเปล่าก็ไม่รู้ ดันดนมาแล้วก็พูดง่ายง่ายเอาไว้ก่อนแล้วกันอาจารย์เออ ถ้าอยู่แค่รังสิตก็ไปอย่างนี่จันทบุรีนะครับอำเภอเมือง ทรงไม่ขายซะงั้น เปิดก็เปิดแบบซีซัวแม่งเลยเปิดร้านกูก็หน้าด้านต่อแม่งแปดแสนไปเลย แม่งกะซื้อแปดแสนไปขายเจ็ดแสนก็ได้วะ ไหนๆก็มาละ เออไม่ขายดีเว้ย ถ้าองค์นี้คงไม่ได้ขายอีกนานต้องรอให้ขึ้นไปสิบล้านแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยนี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากออกไปซื้อพระที่ไหน พอเวลาไปแล้วเนี่ย พลิกตลอด คุยกันไว้เท่าไหร่สามล้านหอบเงินไปถึงหน้าบ้านเมียไม่ขายลูกไม่ขายโอ้ยพ่อจะผูกคอตายจะขายพระองค์นี้เอา ชิบหายแล้วกู อ่ะ ถ้ามีพระแท้ๆคุยกันแล้วดูตามรูปแล้วถ้าขายแล้วก็อย่าล้อเล่นนะครับ ขับรถไปแล้วไม่ได้ซื้อนี่มันก็เสียลมพอละ แล้วต้องมานั่งฟังหลายๆเรื่องปวดหัว พาให้กินอาหารไม่อร่อยอีก นะครับ นี่ถ้าอยู่ที่ร้านป่านนี้ก็คงจะซื้อไปหลายแสนละ เออ เนี่ยนิสัยเราก็ไม่จำซะด้วยเหี้ยเสือกจังเสือกอยากได้พระเนี่ย นะแล้วก็มีเยอะส่งมาจานโอ้ยผมลำบากมากเลยซื้อผมหน่อย แม่ว่าถามเท่าไหร่ไอ้เหี้ยรวยขึ้นมาทันทีเลยขายไม่ได้แล้ว ถูกหวยรวยทรัพย์ขึ้นมาแล้วหรือไม่ก็รถชนตายแม่งทำยังไงก็ติดต่อไม่ได้ ขอความกรุณาอย่าล้อเล่นนะครับ ตอนมานี่แม่งโคตรดีใจเลยภูมิใจยิบหาย ที่ตอนกลับนี่มันเซ็งไปหมดเลยดู location แม่งไม่น่าดูไปเลย เหนื่อยเหนื่อย <coughs> สามร้อยกว่าท่านนี่ถ้าผมเหมือนบอยด่าเละเทะไปแล้วนี่นะยัง ยังเรางับอารมณ์ไว้อยู่ อืม สวัสดีคุณสายันนะครับสวัสดีครับ เออ เป็นอย่างนี้แหละ อยากได้พระเขาก็ตะเกียกตะกายมา เขาก็พูดเหมือนบ้านเราอยู่หลังบ้านเขาอะ พอเราดูแท้ให้เสร็จปั๊บเอาไว้ก่อน ตีราคามาเออพระขายได้ห้าแสนก็ตีแหม่มล้าน ก็ตีเหมือนจะไม่ให้ซื้อ ไม่เป็นไรขอให้คุณมีเงินต่อไปแล้วกันคุณจะได้เก็บพระไว้ได้ คุณลำบากเมื่อไหร่มาหาผมเอาทีนี้เหลือสี่แสนเลย นะ ผัดกันแล้วกัน แต่ก็คงไม่ลำบากเขารวยแล้ว เจอหน้าผมก็รวยแล้ว นั่นเล่เนาะ เล่นไก่เล่ดีกว่ามีความสุขหน่อยนะ เล่ ทักทายหน่อยสิ <laughs> อ้าวเฮ้ย เกิดข้อผิดพลาดอะไรเนี่ย สัญญาณหายเหรอลูก
สัญญาณ นี่เหลือสามจี
อ่านั่นแอนเดี๋ยวรอมันกลับมาเองอะสัญญาณใช่ป่ะ
ไม่ค่ะมันก็หลุดแล้ว
เฮ้ยยังมั่ง
เป็นหน้าไงอะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
กดยกเลิก
ยกเลิกก็หายไปเลยเดี๋ย
ไม่ไม่ลองกดยกเลิกไปดิ มันไม่กลับ
อ๋อโอเคกลับมาเหมือนเดิม คุณหมีน้อยสวัสดีครับคุณพิชิตชมภูพานนะครับสู้ใหม่ไม่ค่อยอยากสู้ครับมีเงินคำนวณแล้วซื้อไหนก็ได้ ทีหลังกูเอาเงินกองไว้ที่บ้านใครจะขายมาขายที่บ้านกับที่อพาร์ตเมนต์หรือไม่กับที่ร้านหอบสังขารมาแล้วก็ช้ำใจเปล่า นะ จานดูแท้ไม่แท้ครับเล่าเท่าไหร่อ๋อเอาไว้ก่อนครับ ถ้าคุณคิดใจผมดูพระให้ก็ส่งมาแล้วก็บอกผมดีๆก็ได้จานดูผมหน่อย เก๊แท้ราคาผมบอกให้หมดแหละไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่ได้ปิดบังไว้ทำไม แต่ถ้าบอกอาจารย์อยากขายแล้วก็โอ้ยน้ำพุ่งปี๊ดเลยกู เฮียลูกจะสอบด้วยบอกไม่ต้องสอบมาขับรถให้ป้าก่อน พากันมา มาแม่หมดนะสามคนพ่อแม่ลูก อืม พวกมึงสนุกแต่กูทุกข์ชิบหาย เออ โทร แคนเซิลลูกค้าตลุดไปหมด มาเหนือดวงมาอพาร์ตเมนต์ขอโทษขอโพยเขาหมด เออชีวิต คุยเรื่องพระดีกว่า ปิดตากรมหลวงชุมพร ใครมีเสนอมานะ เสนอมาแล้วต้องมาขายนะแพงไม่กลัว กลัวเก๊กับกลัวไม่ขาย คุณสายันสวัสดีครับคุณทองสุขสวัสดีครับ เนี่ยคนเราก็แปลกแปลกเวลาเขาเอาเงินมาให้กับสดิ้งเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาดูให้แท้แล้วเขาก็มาขอซื้อเอาเงินมาให้ไม่เอา เดี๋ยวพอวันหนึ่งตัวเองเดือดร้อนมาจะหาคนซื้อก็ไม่ได้ไอ้พระตัวเองที่เขาดูแท้ๆเขาเสือกดูเก๊ซะอีกทีนี้ละแม่งงานเข้า <coughs> แล้วมันมักจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยในเรื่องแบบเนี้ย เดี๋ยวพอคนอื่นมาดูดูไปดูมาผมดูไม่แท้อ่าเลิกกันไม่ได้ขายดูไปดูมาโอ้เนี่ยเขาก็อาจจะรักไม้แปดแสนแล้วเนี่ย มันไม่มีคนจะซื้อเกินจากผมนะเดี๋ยวมันก็จะบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ห้าแสนผมเอาอ่ะปากเหมาะข้อไม่ดีเฮียยามจะใช้ตังค์ขึ้นมาซวยอีก เงินหายไปอีกนั่นเป็นอย่างนั้นนะครับ เฮียกิมสวัสดีครับ ทรงนั้นนะเฮียกิม แม่มันคิดว่ากูนี่เดินทางดูพระให้เขาทั่วประเทศมั้ง เฮียวัดนสภานสวัสดีครับโอ้คนนี้หลวงพ่อเกิดเยอะ คุณอะไรเนี่ยคุณนิกนะครับสวัสดีครับ คุณ โมโมโต้สวัสดีครับพี่สำเนียงสวัสดีครับ คุณโทนี่แล้วคุณดูเส้นทางเลย โคตรเท่เลย ไม่ใช่ถนนหลวงนะเนี่ยกูเข้ามาถนนสายในนะเนี่ย เออชีวิต เคยมาซื้อหลวงพ่อเงินองค์ในป่าละกำ เข้าแบบเนี้ย โอนเงินก็ไม่ได้ต้องเอาเงินสดก็ตีย้อนกลับไปในเมืองเบิกเงินเบิกเกินสองล้านก็ไม่ได้ต้องทำ <coughs> ธุรกรรมก็ต้องไปเรียกพวกเรื่องเพื่อนมาช่วยกันสมทบทุนดีนะเรามีเพื่อนอยู่จันเยอะ เอาเข้าไปให้เข้าไปบ่ายสอง พ่อแม่ลูกสี่คนแม่งนับเงินสองล้านสองชั่วโมง ถามทำไมลุงนับนานเอาไอ้หลานเอ้ยลุงไม่เคยเห็นเงินสองล้านขอลุงนับนานๆหน่อยเออ แม่งชีวิตกู มีอะไรสารพัดแต่เราก็ปลื้มใจนะครับที่เขาขายยอมเสียเวลาไปหอบเงินมาให้เขานับไม่เป็นไร ไอ้ตรงนี้ดิแม่ คำแรกพอบอกแท้นะ จานงั้นเอาไว้ก่อนนะแม่ กูไม่ได้อยู่รังสิตกับกับกับห้างนะ นี่กูมาจากห้างนะเนี่ย กูมาจันทบุรี นี่เป็นครั้งแรกนะที่มาจันทบุรีแล้วไม่ได้ซื้อ ผมมาจันทบุรีไปสิบเที่ยวได้ซื้อทุกครั้งเลย ครั้งแรกซื้อสมเด็จลงสี่ล้านมาซื้อพระรอดล้านหนึ่งซื้อนางเจ็ดแสน นะครับ แล้วก็มาซื้อหลวงพ่อเงินสองล้านเจ็ด ซื้ออะไรวะ ซื้อเยอะนะครับ เออ คุณธีรนันท์มะเลอสวัสดีครับ ศาสตราจารย์อ่าโชเล่ โชเล่เพทุบาย ไปไหนแล้วโดดไปแล้ว อ่า ดูวิวไว้แล้วกัน อ่าป่าละกำป่าทุเรียน เลาะแมงไป ดีเขาไม่เรียกมาปล้น เออกลับไปซื้อเสือหลวงพ่อวงต่อไป ชีวิตได้แต่เสือหลวงพ่อวงกับหลวงพ่อเอียเนี่ยกู อย่าหวังไปเอาปิดตากรมหลวงเลย มีอยู่อีกองค์นะครับอยู่จังหวัดตราดเลี่ยมพลาสติกสวยมาก ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว องค์นั้นอยากได้จัดเลยบอกเท่าไหร่ก็ซื้อ เข้าป่าเข้าดงตกน้ำทะเลหายไปแล้วมั้ง นะครับ เออ ขอบคุณมากพี่ตู่ คุณสรวุฒิสวัสดีครับสี่ร้อยแปดสิบสามท่านละ
ด่าไป
เยอะเว้ย
ด่าไป
นี่ไม่อยากด่าถ้าด่าขึ้นไปพันแน่ <coughs> ช่างมันเถอะ โชคใครโชคมันนะ คุณไม่มีโชคแล้วที่คุณไม่ได้ตังค์หลังจากนี้คุณก็ต้องไปลุ้นนะว่าใครจะมาจ่ายแทนผม ใครอะ สวัสดีค่ะดีใจอาจารย์แข็งแรงแล้วเพิ่งเข้ามาดูค่ะขอบคุณมากครับคุณหมู คุณมานพสวัสดีครับคุณวิชาหนอมลำดวนสวัสดีครับอาจารย์เดินทางปลอดภัยครับ อ้าว อะไรวะ ไม่ดังอยู่นี่วะเนี่ย หลวงพี่แท่งสวัสดีครับ เออคุณสมชายสวัสดีครับปิดตากรมหลวงเนื้อผงแล้วครับใช่ครับ กรมหลวงหกเหลี่ยมนะครับ เสิร์ฟบุญธรรมนะครับเดินทางปลอดภัยครับไม่งั้นเอามาไลฟ์โชว์กันในไลฟ์ละ
ดูวิวดีกว่า
ซื้อไม่ได้นะครับ พอบอกไม่ขายตีแม่มร้านเลยพระไม่มีมือมีหน้า
ดูวิว ฟ้า
ข้างหน้านี่หายหมดเลย
ฟ้าดูวิวดีกว่า
ดูวิวนะ วิวทุรกันดารเนี่ย ดูดิ แม่งทำไรมันวะวะ หรือสวนยาง
มีอุบัติเหตุอีก
อ่า แล้วเดี๋ยวถึงนายอามจับกูตรวจโควิดอีก
อุบัติเหตุอีก
สบายแล้ว
อ่าพ่อแม่มึงตายทำอะไรกันนี่เนี่ย
ชน
อุบัติเหตุนะ
อืม
อ่า
พอก็ด่าด้วย
เกิดอุบัติเหตุนะครับด้านหน้า
เพราะว่าอะไร
เขาบอกรอแป๊บนึงรถมาสวนไม่ได้
รถสวนไม่ได้แสดงว่ารถคว่ำอยู่กลางถนนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเ
ให้ฝั่งนู้นมาก่อน
หอก็ด่า
ดี๋ยวรอดูไปด้วยกันอะไรไม่เป็นไร ตำรวจเอ้ยอะไรอ๋อ รถตู้เนี่ยน่ะ
ไม่เขาให้ฝั่งนู้นสวนมาก่อนไง
ก็รู้เข้าใจ
ผัดกัน
ผัดกันสวนเหรอ
เพราะว่ามันกินไปเลนนึง
อืม กูบอกว่าแม่งไม่แฝนกรมหลวงนะ ว่าชนกันเนี่ย เออ ตอนนี้ให้วิ่งเลนเดียวนะครับ มึงจะรู้ไหมกูมาลำบากไงแล้วมึงบอกให้กูกลับไปก่อน มึงพูดง่ายจริงๆนะเจ้าของพระ เวลาคุยกับกูทั้งคืนมึงบอกมาเถอะผมตัดสินใจได้ราคาคุยกับผมเลย พอคุยกับมึงไม่คุยกับกูอีก พอจะคุยไปเรื่องไปราวมึงกลับก่อนมึงปล่อยให้เขาห้าคนอยู่คุยกับกู เออจำไว้กูจะจำไว้เลย แม่มึงคุยคำแรกเลยมึงบอกกลับไปก่อนเดี๋ยวว่ากัน กูบอกมึงถามราคาที่เอาเท่าไหร่ พระขายได้เจ็ดแปดแสนมึงบอกกูล้านหนึ่งเลย กูก็อยากจะเอาชนะจะซื้อประชดซะแล้วนะเขากูกลัวมึงว่ากูโง่กูเลยไม่ซื้อ แม่งกูซื้อประชดแม่งเลย นะครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ
ไปเลย
เออมาดิกูต้องไปอยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไม่แน่นะ
โอ้โห
เออ
เพียบเลย
อ๋อ
โอ้ยคนอยู่ใต้ท้องรถ
เฮ้ยมีป่ะ
ผ้าขาวห่อไปแล้ว
มีคนอยู่ใต้ท้องรถด้วยเหรอ
ผ้าขาว ผ้าขาวห่อไปแล้ว
อ้าวคาที่อะดิ โอ้กรรมของเรียม ไปใครไปมันเว้ย
ใต้ท้องรถห่อผ้าขาว
โอ้ โหมึงเลยไม่ได้อยู่ตรุษจีนเลย
โอ้ย
ตายแล้วกินข้าวถ้วยแล้วมึงใช้เงินไอ้นั่นแล้วเงินเตี๋ยแล้ว อุบัติเหตุนะครับเดินทางก็ระมัดระวังหน่อย แต่ผมมากับพระ ห้าร้อยห้าสิบสามท่านแล้วโอ้ยดีใจจัง ปิดตาก็มาหลวง เสด็จเตี่ยไม่ไม่ช่วยลูก เตี่ยบอกก็กูบอกเขาล้านหนึ่งแล้วมึงทำไมไม่ซื้อ ยังไม่ถึงขั้นจะเอามาใช้ เออ เนี่ยกลางวันอย่างนี้ไม่น่าอุบัติเหตุง่ายจังวะหรือมันโค้งใช่ไหม
มันโค้งแคบด้วย
อ๋อ มาเร็วไปมอเตอร์ไซค์หรืออะไรโยน
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์โดนรถใหญ่ชนใช่ไหม
ใช่
มันน่าจะลากเข้าไปมั้งรถตู้เห็นบูบูบี้บี้
ก็ลากเขาไปใต้ท้องรถ
ไอ้ยา เออสเปสตา จันทบุรีก็จะมีหลวงปู่กล้วยวัดหมูดุดสมัยก่อนแหมละพันห้า ตอนนี้อะไรหลายหมื่น แพงซะแล้วหลวงพ่อทอกวัดหนองชิมนะ หลวงพ่อหัวตะแผน นะ วัดพระพรา ปิดยอดธงบางกระจะ ปิดตาพระผุดบางเวียนนี่พระแพงของจันทบุรี เหรียญเหรียญพระเจ้าตากปลุกเสกโดย หลวงปู่ทิม นี่ท่าใหม่จันทบุรีก็มีท่าใหม่ ท่าใหม่ไม่ว่ามีท่าฉลับอีกแม่ ท่าใหม่ก็ยังพอตื่นเต้นหน่อยท่าฉลับนี่ไม่ไหว พระบูชาหลวงพ่อโสธรปีสองสี่เก้าแปดรับหรือเปล่ารับสิแม่เด็กแปดริ้วไม่ซื้อได้ไงเอามา เก้าแปดซื้ออยู่แล้วหลายหลายหมื่นเลย มามามา ปิดไฟเลยลูก เร่งไปไหนมาออกกล้องหน่อยเด้ นอนอีกแล้วอีกนี่เผลอไปหลับขยับแดกแยกหลงเอาไว้ นั่งหลับขยับแดกแยกหลงงงเสียตัวมึง เอ้ยโอ้โหคอมเมนต์เยอะ ซีซ่าสวัสดีครับ ชมอยู่ นะครับ สมชายอ๋อโอ้ยเท้าขึ้นโทษที กลับกล้องก่อนแม่โชว์เท้าอยู่ได้ <laughs> จันทบุรี สมชายประเสริฐศรีสวัสดีครับ ห่วย สัญญาณขาดขาดหายอยู่เลยนะครับ ลุงศักดิ์สวัสดีครับ องค์อาจคำล้วนสวัสดีครับ โอ้ย ชีวิตของคนหาพระเป็นอย่างนี้แหละครับเขาส่งภาพมาดูทำท่าจะแท้หรือมีแววมีแนวโน้มจะแท้ก็ต้องดันด้นมาหลายร้อยกิโลก็มากัน พอมาแล้วพอดูแท้เขาก็พูดแบบสุภาพเลยเอาไว้ก่อนครับอืม ก็ดีเนาะให้ผมขับรถเล่นเนาะ ดีแม่ผมนั่งเครื่องบินไปเล่น เออ ตองสี่ สบายกูละออกทางด่วนแล้วมั้ง ขึ้นสายใหญ่ยัง ชัยยุทธเอาเอาโดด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 โอ้ย ไม้ปิกมี่ อาปากแล้วแยกเขี้ยว แสบจริงๆอ่ะ ไอ้มี่ อ่ะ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  จับแม่งย่างเสียบไม้ย่างแม่งเลยดีกว่า เออ คุณสุพัฒน์พรสวัสดิ์สวัสดีครับคุณสามารถสลาสวัสดีครับ คุณเล้งครับสวัสดีครับ เดี๋ยวว่าบ่ายสี่กว่าลูกสาวต้องโทรมาป้าหนูปิดร้านนะ เพราะกูจะจะถึงก็คงทุ่มละทีเนี้ย เออ จำไว้เลย มาจันทบุรีนะครับนึกถึง ระยองหลวงปู่ทิมหลวงปู่คล่ำ หลวงพ่อวง แล้วก็หลวงพ่อ พ่ออะไรวะวัดมับขาเนี่ย อ้าวลืมชื่อหลวงพ่อไว้ให้วัดมาบขา หลวงพ่อชื่น หลวงตาชื่นวัดมาบขา หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก เออ มานุสวัสดีนะครับคุณบุญสวัสดีครับ for fun นะครับสวัสดีครับ
หวานจือลูก
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องรีบเพราะเราไม่ได้พระแล้ว อีตอนมาจะรีบหน่อยเพราะอยากได้พระ
รีบรีบทำไมอะมันอันตราย
จริงเมื่อกี้นั่งนั่งอยู่ก็ อยากจะซื้อประชดนะแม่ซื้อเอาชนะแต่มาคิดว่าถ้ากูซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวจะติดมือแน่ ซื้อแพงกว่าจะบ้านเกินเหตุไปเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไว้ใช้เอง ไม่เอาดีกว่า ยอมไม่ได้ เมื่อไม่ได้ก็ไม่เสีย เสียแต่ค่าน้ำมันก็เสียเวลาช่างมัน อาชีพเราก็ต้องวัดไป เออ
เข้าจากถนนใหญ่ไปสิบห้ากิโล
จากนี้ไปถนนใหญ่สิบห้ากิโลหรืออะไร
จากถนนใหญ่เข้าไปที่
จากถนนใหญ่ก็ไปอีกสิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล
ไม่เป็นไร มาชมบารมี เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เรามาดูสองตาว่าแท้แล้วจะจ่ายเงินไม่เอา เดี๋ยวต่อไปเขาพาใครมาดูอีกห้าคนเขาดูเก๊ พี่ก็ไม่ได้ตังค์ เงินแปดแสนไม่ใช่เงินแปดหมื่นเพราะฉะนั้น พี่ไม่อยากได้ผมก็ไม่ต้องเสีย ว่ากันไป ขึ้นสายหลวงแล้วเรียกถนนสายอะไรวะเนี่ย บางนาตราดเหรอ
สุขุมวิท
สุขุมวิทใช่ไหม เออออกสุขุมวิทละ สุขุมวิทแล้วเดี๋ยวถึงพระโขนงแล้วเว้ย <laughs> เอกมัยพระโขนงไง
แทน แทนเลย
เออ
แม่ซื้อปลาหมึกเลย
เออแวะซื้อปลาหมึกหน่อยหมึกไข่นะ ซื้อปลาหมึกไข่ไปทอดเหม็นๆกิน จะได้รู้ว่ามาจันมาระยอง ซื้อหมึกไข่ซื้อ
หิวมา
ซื้อแมงทุกอย่างที่เป็นของทะเลเกลือเกลือซื้อแมงกลับไปด้วย เดี๋ยวก็ไม่เชื่อว่ามาระยองมาจัน สละไม่มีใช่ไหมมีสละมีระกำก็ซื้อกลับไปด้วย กินไปให้แมงรู้ว่าสละแล้วระกำแล้ว คุณมินโยสวัสดีครับ คุณอนุสรณ์สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกแรงใจ สี่ร้อยสิบสาม ท่าน มาเป็นแรงใจร่วมความผิดหวังด้วยกัน ไม่งั้นวันนี้มีสอนกรมหลวง กรมหลวงชุมพรมาช่วยรักษา เตีย เตียตะเตียเตียเตียตะเตียตะเตีย เตียไม่สมหวังได้ไงเนี่ย อ่ะ ดูถนนหลวงไปแป๊บนึงก่อนโอ้โหเป็นไง งามแต๊กอะ ธรรมดามาระยองมาจันทร์ต้องเที่ยวทะเลเที่ยวสวน วันนี้กูมาชมถนนกับชม location ข้างทาง ไม่ได้แวะเที่ยวแวะกินเลย ทานตื้อไปหมดละไม่หิวไม่อะไรเลย เออชีวิต อ่ะเดี๋ยวกลับไปเจอกันคืนนี้ นะครับ โอเคนะครับ อ้าวเฮ้ย แงกไปดื้อๆเลยว่ะ เกิดอาการผิดพลาด